โอ้โห ชัดชัยชื่นชอบการเกษตร
ครับผม
แสดงความยินดีด้วยโอ้โหทำธุรกิจหลายอย่างแล้วก็จ้างพนักงานมานี่คุณเหน่งนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
คุณเหน่งนี่ได้ลงมติจากที่ประชุมของปุ๋ยแล้วว่า
ว่า
ไม่มีใครที่จะมาโกยปุ๋ยดีเท่าเขา
ได้สวยงามเท่าเขา
โอ้โหโกยปุ๋ยเป็นเม็ด
มาเป็นกอบเป็นกำเดี๋ยวพี่ขอเช็คพนักงานน้องหน่อย
ได้เลยครับพี่
น้องเมเท่จะตายเหมือนเดิมว้าว สวยผอมลงสวยสง่าและเอ๊ะอีกคนหนึ่งคนเดิมปะเนี่ยรับมาใหม่เหรอ
มาใหม่ครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ
ไม่ได้ค่อยได้ยินเลยชื่ออะไรนะ
จ๋าค่ะ
อ๋อ จ๊ะจ๋า
อ๋อจ๊ะจ๋า
เปิดหน้าพี่ดูหน่อยสิลูกโชว์ความสวยหน่อย1 2 3จ๊ะจ๊ะ สวยติดตลกบอล
แต่เมื่อกี้เขาด้าเหลือไปทีแล้ว เมื่อกี้ได้เหรอเรื่องอะไรป่ะ เขานั่งอยู่ แล้วผมก็น้องนั่นแฟนน้องป่ะใช่ค่ะเอ้าไม่มีใครบอกเขาบอกว่าห้ามพาแฟนขึ้นมา แล้วคือทำงานอะที่นี่เขาห้ามพาคนนอกเข้ามา เดี๋ยวให้เขาลงไป
ไม่ที่ตกใจเมื่อกี้คือคนนั้นนะไม่ใช่แฟนเป็นผู้จัดการ
อ๋อ หนูมีแฟนยัง
แล้วก็เลยน่าเหรอว่าเอ้ยทำไมคิดว่าเป็นแฟนจริงๆก็คือแล้วแต่คนถามอะค่ะ
เอาจริงๆหนูตอบอะไรมีหรือไม่มีมีแฟนหรือเปล่า
แล้วแต่คนถาม
เอาตอบว่ามีเขาจะได้รู้
ถ้าพี่บอลถามมาจะบอกว่ามีแล้วแต่ถ้าพี่หลุยถามมาจะบอกว่ายังไม่มี
โอ้โหอยากพาไปเปลี่ยนสายตาเหลือเกิน เต้นได้ไหม ขอเต้นนะ
เต้นไหมอ่ะ
ยืน เฮ้ยโอ้ย
มาได้ทุกอาทิตย์ไหมคะ
ฟุกเอ้ยฟุกฟุก ฟุกเอ้ย confirm ลูก หยอกฮะหยอกหยอก
โอเคขอบคุณมากนะน้องๆ
แล้วหนูไปหาถึงออฟฟิศได้ไหม
ไหม
ยืนไว้เดี๋ยวของเขาหาย
อันแน่อันแน่หึงหึง หึง หึง
ไม่มีน้องสาวน้องสาวรักที่สุดเลยน้อง
ถึงว่าเอาเสื้อวีเทคมาพี่คนเดียวเลย
หลอกขายพี่นุ้ยคนเดียว
ขอบคุณมากขอบคุณมากน้องรัก
เฮ้ยมาแล้ว
อะไรอ่ะแล้วยังไม่สุดเลยเนี่ยเขายังเล่นอยู่เนี่ย
นี่อะไรพี่ต้อยอะไรเนี่ย
วันนี้เบาๆเลยอ่านบทกันยัง
ไม่อะพี่เบาๆมั่งเรื่องเดินเข้ามาในฉากเนี่ย
แล้วเสื้อ Joker Family ฮะทำไมถึงไม่ใส่บ้างฮะ
ใส่แล้วไง
ทำไมไม่ใส่บ้าง
เอาเดี๋ยวใส่อาทิตย์หน้าก็ได้แต่ว่าเสื้อโจ๊กเกอร์หลังๆมันใส่แล้วเอวมันขึ้นมานี่ไง
เอาผ้าหดเหรอ
ผ้าหด
เอาที่พี่ทำก็ที่เดียวกัน
ก็ที่เดียวกันไง
ก็หดเหมือนกัน
อันนี้ทำเผื่อไว้
มีอะไรให้พวกผมเล่นอ่ะวันนี้
มา
เอาอะไรมาอีก
เดี๋ยววันนี้เบาๆพี่นุ้ยเดี๋ยวเราเล่นกันแล้วก็2 ทุ่มเลิก
เบาๆใช่ไหมพี่เอาแล้วของแจ๊สนะฮะจะเป็นอะไรในวันนี้
ไม่เอาแล้วไอ้แจ๊สอ่ะเพราะว่า ล่าสุดนี้ผมไลน์หามันผมไลน์ไอ้ลิซ่า
อ๋อ
บอกเฮ้ยแจ๊สกำลังมาแรงเลยอะไรเงี้ยแล้วมันไม่อ่านไลน์ทีแรกก็คุยกันอยู่เฮ้ยแจ๊สโอเคนะ
พี่ส่งไปทุกทีมันต้องเช็คแล้วนะ
ใช่คือถ้าเกิดว่ามันอ่านแล้วบางทีมันจะส่งสติ๊กเกอร์กลับมาว่าโอเคหรืออะไรเงี้ยไอ้อันเนี้ยมันไม่อ่านพี่
หลายคนแล้วนะที่พี่ให้ส่งไปเนี่ยแล้วให้มัน cover นู่นนี่นั่นอ่ะจนมีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะ
ทำไมอ่ะใช่ไง
แล้วตอนนี้ไม่อ่านเลยเหรอ
ไม่อ่าน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยหยุดก่อน
อะไรอ่ะ นี่พร้อมหมดแล้วแต่เพลงดังสนั่นเลย
เฮียเบาหายดังสนั่น
ไอ้สัตว์นี่เปิดโทรศัพท์ปะเนี่ย
ไม่แจ๊สแล้วมึงแต่งอะไรอ่ะ
ก็พี่บอกให้ผมเป็นไงก็ผมแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ย
กูบอกมึงตอนไหน
น้องมันบอกไงผมก็แต่งตัวเขาตูมก็บอกเนี่ย
ก็พี่ไลน์ไปหามึงแล้วมึงไม่อ่านไง
ก็จะไปอ่านได้ไงก็กูบล็อกมึงพี่ต้อย
มึงเริ่มดังแล้วมึงก็อย่างเงี้ย
มันไม่เกี่ยวดังเดิงอะไรไม่เกี่ยวพี่ส่งมาเยอะเกินไป
12 อันเอง12คลิปเอง
นี่มันเรื่องมันนานมาแล้วแต่ผมไม่อยากบอกพี่นะตั้งแต่ตอนนู้นแล้วให้กูเป็นเปิ้ลไอรินล่าสุดเทพสามตานี่ลูกจะหาว่ากูเป็นกระเทยแล้วเนี่ย
แล้วมันไม่ดีเหรอมึงก็มีงานเยอะขึ้นไงแจ๊ส
มันไม่เกี่ยว
ชุดนี้จริงๆแล้วหนูไม่ใช่ของหนูด้วยของพี่นุ้ยเขาต้องเล่น
อ๋อกูต้องใส่อย่างเงี้ย
กางเกงไม่ระเบิดหมดเนี่ย
โอ้โหกางเกงก็ระเบิด
ไม่พูดเฉยๆอันนี้ผมเปรียบเปย เปรียบเปยอันนี้เขาเปรียบเปยนะไม่ได้ว่าไม่ได้บูลลี่นะ
มึงอะตั้งแต่ตำรวจแล้วกูจำได้ไปกอดูได้เลยมึงบอกโอ้โหตำรวจหุ่นอย่างนี้จะวิ่งไหวเหรอ ดูได้เลยกูเก็บมานานแล้ว
มันเป็นมุก
แล้วนี่ทำไมถ้ากูใส่ดิก็ไม่เหมือน
มันไม่เหมือนพี่ก็
ใส่ไม่ได้แล้วมึงใส่เหมือนนะนี่มึงแต่งเป็นอะไรลิซ่า
ลิซ่า
กูดูยังไงก็ตกกงฝงผิน ตกกงฝงผิน ขี่พายุทะลุฟ้าไอ้เหี้ย
ผมส่งไปให้มันจะให้มันแต่งตอนแรกแต่มันไม่อ่านแล้วทีนี้ผมก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ว่าเฮ้ยเกิดน้องมันไม่เต้นมันไม่ซ้อมมาทำไงผมก็คุยกับบอลกับตั๊กหาคนให้พี่หน่อยหาเด็กให้พี่หน่อย
พอแจ๊ดมันไม่อ่านตอนแรก
เพราะคนดูอยากดูลิซ่ารายการเรา
ไม่ใช่ผมไม่อ่านผมก็เล่นได้มันไม่เกี่ยวหรอกลิซ่ามันไม่ได้อยู่กับพี่ส่งมาให้ผมมันโอ้โหเขาดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองใครก็รู้ผมได้หมดแหละ
แต่ผมเอาน้องมาแล้ว
เอาบอลดีกว่าเหมือนกันเหรอ
ใครอ่ะ
คือผมไปหาเด็กมามีความสามารถเลย
เฮ้ยการ cover เนี่ยมันไม่ใช่มาทำกันฉาบฉวยนะ
โอ้โหพี่ตีคู่กับฟิลิปมาเลย
มายากล
มายากล
อันนี้ผมอยากให้อะไรไง
คนละลิซ่า
คุยผมปะเนี่ยโอเค
ไปหามาไปเจอน้องมาแล้ว test มายัง
พี่นุ้ย
ดูยัง
ผมบอกเลยนี่คือเพชรในตม ยี่หวามาลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย
สวัสดีค่ะลุงต้อยสวัสดีค่ะลุงนุ้ย
สวัสดีครับ
ประธานหมู่บ้านสวัสดีค่ะ
ในฐานะประธานหมู่บ้าน ขอเชิญน้องไปจิบชาที่หมู่บ้านได้เลย
อันนั้นที่ยืนนี่เทพเจ้านาจาหรือเปล่าคะ
หมาทรง
นี่ลบเลยนะอำเนี่ยอำผมนี่ลบเลยนะแฟนคลับผมเนี่ยเดี๋ยวดูเลย TikTok โดนเละเลยนะ
โอ้โห อันนี้พี่แจ๊ดลูกพี่แจ๊ด
อ๋อพี่แจ๊ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
นี่ใครอะบอลพาใครมา
พี่ครับนี่คือเด็กที่มีความสามารถเต้นลิซ่า
เด็กมันก็มาใหม่เลยไปเล่นอะไร
ก็นั่นพี่ก็ดูแล้วลิซ่าอะไรใส่ผ้ากันเปื้อน
เดี๋ยวผ้าเสียให้หมดเลย
ก็นั่นแหละสิ
เราทำของเรามาดี
แล้วเองเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
ไปยืนไกลๆไป งงงิงงงิงนี่อะไรเนี่ย
น้องเขาขายไก่ทอดนี่ไก่ทอดที่ร้านเหรอ
ไก่ทอดค่ะเอามาให้พี่ๆให้พี่ต้อย
เหรอ
เห็นไหม
ให้พี่
นุ้ย
ของหยิบก่อนเลยนะต้อยเลยนะต้อยเลยนะต้อยมึง
เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
ไปถึงมือทีมงานนะวันนี้
ยี่หวาน้องเขายังรู้นะว่าเอ้ย มารายการเราแล้วเอามาฝาก
นี่คนอย่างพี่คบง่ายนะให้ของแดกฟรีในบารมีกูเกิดเลยนะ
เห็นกับไอ้แจ๊ค
นะพี่
รู้กระทั่งพี่ไม่แบ่งให้ใครกินเอากลับบ้านคนเดียวค่ะ
แน่ เห็นไหมน้องเขารู้จริง
โอ้เขาหลอกด่าพี่
ไอ้แจ๊คกูส่งมึงกูดันมึงเนี่ย4 ปีเนี่ยรายการเนี้ยมึงเคยซื้ออะไรมาฝากกูไหม
ปลูกปั้น
ไก่สักไม้หนึ่งหมูปิ้งสักไม้หนึ่งพี่นุ้ยเนี่ยยังซื้อมาให้กูนะไก่ย่างบางตาลทุกวันนี้เป็นไงไอ้เหี้ยร้านหายหมดแล้ว
แดกจนร้านก็ปิดไปแล้วไอ้เวร
นี่ซื้ออะไรไก่ย่างบางตาลแล้วของหนูลูก
ไก่ย่างบางวันค่ะบางวันก็ขายบางวันก็ไม่ขายค่ะบางวัน
เฮ้ยมุกสด
บางวันก็ขายบางวันไม่ขายเพราะอะไรลูก
ฝนตกค่ะ เป็นไงคะพี่แจ๊สเงี้ยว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 
ไม่อย่ามา
แจ๊ด
ตลกอย่ามาวัดกันมุกสองมุกไม่แบบไปวัด
ให้โอกาสน้องก็เถอะแจ๊ดเฮ้ยเก่ง
แต่ว่า
เหมือน
อาจารย์
ชุดไม่ได้
อาจารย์ชุดไม่เป็นไรชุดเปลี่ยนได้สมมติว่าถ้าน้องเต้นดีกว่ามึงก็ถอดชุดเนี้ยให้น้องเขาเลย
ไม่ใช่คนไม่ได้ถามถึงผมไงนี่ผมหายไป 3-4 วินี่ก็ยอดตกแล้วนะ
มึงลองดูไหมล่ะหายไปสักปีก็ได้อะ
อะไรนะ
ไปเลย
โอ้พี่ต้อยที่ไหนก็รอผมเนี่ยเวิร์คพอยท์เขารอผมหมดเลย
รายการอะไรรอรายการอะไรรอ
เวทีทองนี่
อะไร
คู่เฟซคู่แฟนนี่เวิร์คพอยท์เนี่ยเขารอกู
เดี๋ยวนะ ที่มึงพูดเนี่ยไม่มีสักอันแล้วนะ
เอ้าก็เขารอกูอยู่ไง
เพื่อจะสร้างขึ้นมาใหม่
ใช่กูกลับไปเมื่อไหร่เขาเปิดเมื่อนั้นอ่ะผมฉากทำวันเดียวเสร็จเลยถ้ากูไปอ่ะกูบอกอ่ะ
งานรีบด้วย
เอางี้ให้แจ๊ดไปเต้นก่อนไหม
อ่ะให้โอกาสนะบอล
ให้โอกาสให้โอกาสมาหน่อยดิ
เอามาพร้อมไอ้แจ๊ดพร้อมยัง
มาดิ
มา
หยุดไม่เหมือน แล้วบอกแกะมาเป๊ะมันไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนไงเขาทุกครั้งแกะเป๊ะตลอด
หนูมันไม่ใช่เลยแล้วก็มั่วด้วย
แล้วตาแข็งตาหลุดด้วย
มั่วไหนอะ
ตามึงไปจ้องอันนั้นนะมึงต้องจ้องกล้องดิ
ธรรมชาติ
มันไม่ธรรมชาติตามึงแข็งอายไลน์มึงหลุดไงโอ้ยมืออาชีพ
เด็กบอลอะพร้อมไหม
หนูพร้อมไหมลูก
พร้อม
ปิดไหมลูกปิดไหม
ปิดเลยค่ะ
เฮ้ย
สกัดจะกัน
หนูระวังนะมันเตะเอาเองได้ พี่เราใจไม่ถูกเลยตอนนี้
โอ้วันนี้ก็ขอบคุณน้องมากเลย ความสามารถที่
มึงอ่ะ
เฮ้ยอะไร
แข่งน้องเขาสิ
น้องเจนิสคือมีความสามารถมากคือมีความสามารถมากเลยนะ
มีความสามารถ
เก่งมาก
เข้าใจหามานะจริงๆชื่อของน้องเนี่ยใน TikTok ชื่ออะไรนะลูก
ยี่หวาค่ะ
เอาใช้ยี่หวาเลยไม่ใช่ลิซู่ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นเป็นฉายาที่แซวกันเน
อ๋อเป็นฉายาพี่ๆตั้งให้แต่จริงๆแล้วน้องชื่อยี่หวา
ก่อนน้องเต้นอ่ะ ไอพี่เดี๋ยวถ้าวันนี้เดี๋ยวกลับไปอ่ะเดี๋ยวผมไปปลดบล็อกไลน์นะแล้วมีอะไรก็ส่งมาเลย มีอะไรส่ง
เขาเครียดใจกันเลยเนี่ย
เครียดใจมันเหนื่อยด้วยช่วงนึง คนเรามันมีเหนื่อยก็ได้เหนื่อยผมก็เลยบอกขี้เกียจไง
บางครั้งมันอาจจะท้อไปนิดนึง
ใช่ใช่
ไม่แล้วช่วงนี้ไอ้นายมาแรงด้วยพี่ก็ไม่อยากให้มึง drop
ใช่รู้สึกว่าเริ่มสำนึกตัวเองดีขึ้น
โอ้ยถึงก็ขอชีวิตขอร้อง
ใช่ใช่เพราะผมเห็นบ่อยแล้วไอ้นายเป็นลิซ่าก่อนผมไปแล้วนะนี่แล้วไอ้น้องหญิงอะไรนะ นะที่ผมบอกพี่ไหมที่ผมบอกพี่ไม่ใช่หรอกพี่ไป ให้ผม cover ผมคิดให้ผม cover พี่ส่งอะไรฝรั่งให้เขาตีอะไรนะผมไม่
ก็มาดิครับ